ราศีมีน การงานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นการทดลองสนุกๆนะฮะมาร่วมสนุกๆกันนะฮะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับโหราศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์นะครับนะว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะฮะ ก็ ดูแล้วเนี่ยฮะแม่นไม่แม่นอย่างไรก็คอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับ ผมรอดูคอมเมนต์อยู่ ผมจะเก็บสถิตินี้เอาไว้นะฮะ ผมสนใจในด้านนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะศึกษาแล้วก็วิจัยในเรื่องนี้นะฮะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ชาวราศีมีนนะฮะในเดือนสิงหาคมปี 2567 นะครับ ดวงของเพื่อนๆก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอย่างรวดเร็วครับนะฮะ จะมีภารกิจที่รัดตัวนะฮะนะ ในช่วงนี้ก็ ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนนะฮะอยู่กับที่ก่อนนะครับ เพราะว่างานมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าโฉบเฉี่ยวนะฮะช่วงนี้นะ มันอาจจะผิดแผนผิดอะไรบ้างนั่นแหละนะครับนะ ก็ อยู่กับที่ก่อนนะครับ ให้มันพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าท่าน เดินทางออกไปไหนแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผล เสียกับเรื่องงานซะมากกว่านะฮะก็อยากจะแนะนำให้ค่อนข้างจะอยู่กับที่ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ ก็ ทำได้ดีนะครับ แต่ให้ระวังเรื่องการลงทุนที่เป็นลงทุนระยะสั้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะ มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ แต่ว่าการลงทุนในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับนะ ฮะ มีโอกาสที่จะได้เงินนะครับ หรือว่าสิ่งของแบบไม่คาดฝันนะครับนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นการหมุนเงินซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการหมุนเงิน ไปในทางที่ดีได้นะครับนะ ไม่ค่อยที่จะติดขัดอะไรนะฮะ การค้าขายนะครับ เดือนสิงหาคมนี้ค้าขายดีครับ ขายคล่องนะฮะ เงินก็คล่องด้วยนะครับ แต่ก็ยังเป็นเงินอย่างที่บอกครับ มันก็ยังเป็นเงินที่หมุนอยู่นะครับ ก็คือได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปนะครับนะ อาจจะได้มามากมาน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆเนี่ยประกอบกิจกรรมกิจการใดอยู่นะครับนะฮะ นะครับข้าวของเครื่องใช้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสเสียหายนะครับ ช่วงเดือนนี้นะอาจจะเครื่องประดับหรือว่าสร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือนะครับ รถยนต์พวกนี้ก็ต้อง เฝ้าระวังนะฮะก็พยายามที่ตรวจสอบตรวจตราไว้บ้างก็ดีนะครับนะฮะ ต่อไปก็จะเรื่องสุขภาพเนาะสุขภาพนี่ก็อาจจะ ระวังเรื่องการอาการการปวดเมื่อยฮะนะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนี่แหละครับนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบ ทางเดินอาหารนะครับนะ ก็อาจจะต้อง คอยระมัดระวังไว้นะครับนะ ส่วนเรื่องคู่ครองนะฮะ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องขัดแย้งนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงเขาบอกว่าต่างคนมันต่างเขาเรียกว่าต่างเครียดนะฮะต่าง มีความกังวลจากเรื่องงานนะฮะนะก็อาจจะ ทำให้ ช่วงนี้ มีความสวิงของอารมณ์อยู่นะฮะนะก็ให้เข้าใจตามนี้แล้วก็คอยประคับประคองกันไปนะฮะนะ จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวนะฮะเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสรุปก็คือนะฮะเรื่องดีๆของราศีมีนในเดือนนี้นะฮะสิงหาคมนี้คือจะเป็นเรื่องเงินทองที่เด่นนะครับนะ แต่ว่ามันเป็นเงินทองที่หมุนนะครับได้มาแล้วก็ต้องหมุนออกไปแต่มันก็เป็นเรื่องเด่นในด้านนี้อยู่นะฮะ มีการเข้ามาแล้วก็ออกไปของเงินนะครับนะฮะก็ทำได้ดีนะฮะนะแต่ยังไม่ได้เก็บนะฮะช่วงนี้เป็นเงินหมุนอยู่นะครับนะฮะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับดวงของชาวราศีมีนแล้วก็ ดวงเขาบอกว่า มันเด่นเรื่องเงินหมุนในหน้าที่การงานถูกไหมฮะ ก็ นี่แหละครับเราก็ต้องโฟกัสไปที่เรื่องงานนะครับนะเรื่องงานนิดนึงนะครับเพราะว่า เรื่องงานเนี่ย หรือว่าเงินที่มันจะเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเขาเรียกว่าทฤษฎี zero sum game นะครับ มันก็คือ มันต้องมีคนที่ ยอมเสียมาให้เราเพื่อที่เราจะเป็นฝ่ายได้นะก็เรียกว่า zero sum game เงินมันไม่ได้แบบ เสกขึ้นมาได้วางตรงหน้าได้มันไม่ใช่แบบนั้นมันต้องมีคนนึงจ่ายควักสตางค์ออกมาให้เราเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าดวงเขามองว่าการงานเด่นนะครับ แล้วเงินจะเด่นมาในเรื่องงานเนี่ยนะฮะมันก็คือการที่เราจะต้องรีบ นะฮะ รีบเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองนะครับนะ รีบ ขยันในเรื่องงานนะฮะ รีบ create นะฮะสร้างสรรค์ ตัวงานตัวสินค้านะครับ ตัวธุรกิจนะครับให้มัน เกิดขึ้นมาให้มันล้อไปกับ ตัวตลาดที่เขาต้องการนะครับนะเพราะว่าดวงเนี่ยมันเปิดแล้วนะฮะทีนี้มันก็อยู่ที่เราแหละว่าจะหมั่นเพียรนะฮะ ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะฮะ ขยันนะฮะ แล้วก็ มีความ อดทนมุมานะในเรื่องงานมากพอไหมนะฮะเพราะว่า ถ้าเราทำตรงนี้ ครบถ้วนเนี่ย มันก็คือผู้ชนะนะ ผู้ชนะที่จะไป เขาเรียกว่ารับเงินจาก อีกฝ่ายหนึ่งนะครับมาอยู่ที่เราได้ใช่ไหมฮะก็คือกฎของ Zero Sum Game นั่นเองนะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับว่า ประชากรของประเทศไทยเนี่ยประมาณ 60-70 ล้านคนใช่ไหมฮะ แล้วก็ประชากรของโลกเนี่ยก็ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านคนนะฮะ เยอะมากนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ว่าจะ70 ล้านคนของประเทศไทยหรือว่า80 ล้าน 8,000 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ทุกคนก็ล้วนแล้วเกิดอยู่บน ราศี12 ราศีเหมือนกัน นะฮะ เพราะนั้นแล้วดูนี่ฮะ ถ้าบอกว่าดวงดีเนี่ยมันดวงดีกันทั้งโลกเลยนะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะมันเกือบทั้งโลกเลยเห็นไหมฮะ แล้วใครล่ะที่จะสามารถที่จะ มีเงินเข้ามากกว่ากัน มันก็ต้องพิสูจน์ตรงกันพิสูจน์ตรงที่ว่า ใครที่มีความสามารถนะครับ มีความขยันมีความอดทนนะฮะ มีความคิดสร้างสรรค์ นะครับ มีการฝ่าฟัน มีการต่อสู้ที่ แบบกัดไม่ปล่อยนะฮะ นั่นก็คือเป็น ผู้ที่จะสามารถจะ ไป รับเงินจากอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับการค้าขายมันก็มีผู้ซื้อและผู้ขายใช่ไหมฮะผู้ขายคือผู้ที่ได้รับเงินผู้ซื้อคือผู้ที่ต้องเสียเงินนั่นแหละฮะเราก็คือต้องเป็นผู้ซื้อที่โดดเด่นนะครับ คนถึงจะเอาโชคเอาลาภเอาเงินเอาทองมาให้เรานะครับนี่มันก็เป็นทฤษฎีของ Zero Sum Game ซึ่ง มันเป็นเรื่องจริงนะฮะนะเรื่องจริงนะครับ มันก็อย่างนี้แหละนะฮะนะดวงจะไปบอกว่าดีแล้วแต่เราไม่ทำอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ในโลกนี้มันมีตั้ง 8,000 ล้านคนเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะมีเงินได้อย่างไร มันต้องทำครับนะมันต้องทำให้ดีกว่า หลายล้านคนนะครับเงินโชคลาภใหญ่ๆมันถึงจะเข้ามาใช่ไหมครับนะฮะนั่นคือเรื่องจริงนะครับนะ ฮะก็นะครับ คลิปนี้มาฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ นะให้ทุกคนขยันหมั่นเพียรในการทำงานซื่อสัตย์สุจริตนะครับนะแล้วก็มีเวลาเสริมโชคเสริมดวงเสริมบารมีนะครับก็ทานศีลภาวนาสมาธินะครับมันเป็นพลังงานสะอาดจะทำให้เรามีสติปัญญานะครับมีความคิด create สร้างสรรค์นะครับมีความคิดที่รอบคอบมี สตินะฮะอยู่กับ เนื้องานอยู่กับชีวิต มันจะทำให้เราเนี่ย ไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองนะครับนะดวงของท่านที่ ทำนายทายทักมาว่ามันดีมันก็จะดีจริงๆตามที่มันสมควรจะเป็นนะครับแล้วถ้าใครมีโอกาสก็ถือศีลแปดด้วยก็ยิ่งดีนะครับศีลแปดก็มันก็จะทำให้เรา advance ขึ้นไปอีกนะฮะนะแล้วที่สำคัญนะ อีกด้านหนึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชอบนะฮะนะ <laughs> เผลอๆอาจจะมาช่วยดลจิตดลใจให้เรา ประสบความสำเร็จใน หลายสิ่งหลาย ๆ อย่าง ด้วยก็ได้นะครับนะอันนี้หลวงพ่อหลาย ๆ องค์ท่านก็เทศท่านก็สอนเอาไว้นะหลวงพ่อวัดสวนกล้วยเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยท่านก็เทศไว้เรื่องนี้ผมก็มาถ่ายทอดต่อนะครับนะ ฮะก็เดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยนะครับประสบความสำเร็จทุกประการนะครับสุขภาพแข็งแรงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ